สวัสดีค่ะก้อยนะคะ วันนี้ก้อยจะมาสาธิตวิธีการปรับคอกHOYOให้เป็นเบาะข้างเตียงค่ะ ก็เราปรับให้คนนี้นอนทุกวันเลย หลังจากวันที่ก้อยลงรูปไปเนี่ยคน inbox ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูค่ะ เพิ่นเดี๋ยวช่วยมาม่านะลูก โอเค ก็อย่างแรกเลยเตียงของก้อยอะค่ะ สูงประมาณ 45 เซน สิ่งที่ต้องการก็คือผนัง 6 ชิ้น แล้วก็พื้น 1 แผ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย เพิ่นตัดเล็บโอเคอะเพิ่นทำนี่ก่อนลูก อ้าวหนูนอนทุกวันเลยไหมลูก เอ้ย เดี๋ยวสิ <laughs> ลุกก่อนค่ะ ขยับ ช่วยมายกได้ไหม ช่วยมา เอาอันนี้มาวางสิลูก อ้าว ผิดฟัง นี่นะคะ เราวางกัน 6 ชิ้นแบบนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาแผ่นนี้ น้องเพื่อนช่วยมาหน่อยค่ะ เอาแผ่นนี้นะคะ วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาตัวกั้นเนี่ยค่ะ ที่เราให้ไปสามารถกั้นไว้แบบนี้ได้เลย ปึ๊บ น้องเพื่อนหลบแป๊บหนึ่งค่ะ สามารถกั้นแบบนี้ได้เลย อึ๊บ เอ้า ไม่ช่วยออกมาแล้วเหรอ นี่ค่ะ ปกตินะคะ น้องเพลิร์นก็จะนอนตรงเนี้ยข้างๆที่นอน เราก็เนี่ยค่ะ ถ้าเห็นก็คือระดับมันจะค่อนข้างเสมอใกล้เคียงกับเตียงเลย ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยก้อยเปิดแอร์ก้อยก็จะเอาผ้าเนี่ยค่ะ ปูให้เขาอีกชั้น เพราะเดี๋ยวมันเย็น ชึบ แล้วก็ไหนน้องเพลิร์นนอนยังไงคะ เอาปลานี่วาง ใช่ไหม แล้วก็เอาหมอนอันนี้ ปึ๊บ โอเค นอนจิ เรียบร้อยค่ะ น้องเพลิร์นชอบไหมลูก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงเลยเนี่ยค่ะ ก็คือโอเคอาจจะขยับได้ แต่ว่าอย่างน้องนอนดิ้นอะไรอะไม่มีผลที่เขาจะทำให้ดิ้นจนตกมาแน่นอน ขอบคุณค่ะ